โอ้ย โมสีนี่ดีตา เมื่อไหร่จะลืม ฮัลโหล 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 ไอ้แน่โมตีจ้า ซีนี่โตโมตีจ้า เฮ้ย เด็กสบายดีใช่ไหม โอเค ในป่า เหงาจัง ถ้ามีคนจิตใจที่อบอุ่นแล้วก็ ศรัทธาแรงกล้าจริงๆ แรงกล้าอยู่แล้ว โอเค let's go มาดูสิ ศรัทธาแรงกล้า โอเค ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็เดินไปเรื่อยๆ โอเค โอเค ช่วงนี้ก็เอาจริงค่อยลงคลิปวาดรูป เดี๋ยวแต่ว่าจะลงอยู่ <coughs> เปิดจ้า แป๊บ Let's go let's go let's go let's go ช่วยด้วย พวกกระปินขโมยกระเป๋า เอาไป เริ่มใหม่ ขอร้องละ ช่วยข้าที พวกกอบลินขโมย โอเคจ้า ไป โอ้ มาอยู่แล้วต้องทำ นะ จ้า กระเป๋าที่ถูกขโมย Let's go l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 et's go ขอบคุณมาก ข้าเป็นหนี้คุณท่านเลย ในกระเป๋านี่มีของที่ข้าต้องอะไร ในข้าได้รับจากของโรงงานนะ ถ้าไม่ได้ข้าท่าน ข้าและน้องๆ ก็ยังคงอกหาสักพักเลยอะ สิ่งที่ทำมาตลอดเลย 5 ปี น้ำมันไทย มาเท โอเค โอเค โอ้โห ทำไมรู้สึกเสียงอื้อนะครับ แต่นะ โอเค เมื่อกี้มีเสียงว่าเสียงตก ทำไมเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวทำไมรู้สึกว่าลำโพงแปลกๆใช้เสียงแบบใช้ skill ทีแบบอะไรวะ สนั่นทั้งบ้าน นี่ใคร เฮ้ยเจ้าสามัญชนเจ้ามาอยู่ท่าหาไซแลนด์นะฮะข้าเดินมาจากแห่งไกลโพ้น เพื่อมาล่าสิ่งมีชีวิตหายากที่อาศัยอยู่ในแห่งป่าแห่งนี้ แต่กลับมีเอลตัวหนึ่งขวางข้าเข้าป่าได้สิเว้ย ไม่ได้เข้าใจข้าพูดยังไงจงไปจัดการเอลอยู่นี่ อ่า เอลเขาก็ปกป้องป่านะก็จริง จริงๆนะ ที่เขาด่าว่าเรายาปลาใช่ไหม เดี๋ยวมึงโดน โอเคไปกันต่อดีกว่าเนาะ โอเคทำตาม โอเค โอเค
退屈そうな今だ。
ใช้ skill ทีสนามด้านบ้าน โอ้ยใจเย็นเนาะ ทำไมเสียงมันปุ้งปุ้งมั่งนะ มันมีอะไรติดเป็นยังไงมันมีอะไรติดเปล่า โอ้ยเนาะ มันมีอะไรติดอะสงสัยเป็นไง เดี๋ยวขอจบ quest นี้ก่อน เดี๋ยวไปดูไอ้นั่นก่อนลำโพง ASMR มา ตัน อันนั้นคือสนามตั้งบ้าน ฮัลโหล ค้าง2 วิ ทำไงดีเงินเดือนนี้ใช้หมดแล้วสิ แต่ว่าตอนนี้มีกิจกรรม ลดราคาโล่ที่ใหม่ที่ซ่อมอยู่เนี่ยเฮ้ยไม่ได้ถ้าซื้ออันเดียว มีโล่เยอะแล้วใช่ไหม แค่เดือนนี้ก็ซื้อไป3 อันแล้วนะแต่โล่สีแบบนั้นยังไม่มีเนี่ยถ้างั้นลดราคาให้เดี๋ยวก็ แล้วมันนี่ยังไม่ถึงตัวทองด้วยซ้ำ ใช่เจ้าซื้อโล่ข้าไหมเดี๋ยวข้าจะจ่ายเงินเองแค่จะบอกภรรยา ว่าเพื่อนข้าซื้อให้ โอเค ขอบใจมากเพื่อน ถ้าเกิดว่าภรรยาเขาทักข้าทักไปก็ช่วยคุยเรียนนะโอเค อ่า อ่าตามตัดครับ โอเค ทีนี้ก็ทำงานต่อนะเอ๊ะเดี๋ยวก็ทำแล้ว หยุดนะ เฮ้ยเดี๋ยวเอามา <laughs> หยุดนะห่วย
待てこら。
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นไง เออช่างเถอะแม่งจะไปพากเสียงแล้ว พากถือว่าเหนื่อย ไงเพนด้า เพนด้าเพนด้าเพนตรงเพนด้าเพนด้า
なんや、さっきのチビやないけ。
อะไรเนี่ยเจ้าเด็กน้อย อมมือเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเจ้าหลุดมาได้ไง
まあええわ、
มาที่ได้จังหวะพอดีเลยข้ากำลังโมโหอยู่น่ะ
今イラついとってな。ちーとボコらせろや。
มาเป็นให้ข้าระบายอารมณ์หน่อยเถอะ
やるしかないわね。
เพนด้าแดงความแข็งแกร่ง
退屈そうな相手じゃありませんか？
ความเศร้าคือความน่ารัก
昔膝に矢さえ受けてなければ。
เขามีลูกธนูที่ป้องกันอยู่ตรง นับประตูไฟเนี่ยอะไรเนี่ย
なんや、睨まれたかて何も話さんぞ。
อะไรคิดว่าจ้องข้าอย่างนั้นแล้วข้าจะพูดอะไรออกมาหรือไง ทรมานเขาไม่สนใจแล้วเดินผ่านไป
大人になんて目向けてんねん。
เจ้าไม่ควร มาถึงใส่ผู้ใส่ผู้ใหญ่นะแน่นอนว่าต้องการทรมานไม่สนใจได้เดินผ่านไปด้วยกัน
大人になんて目向けてんねん。
แกล้งอ่ะ แต่ดูจากสภาพโรเลนก็คงสนใจนะ แน่นอนว่าต้องการทรมาน
やめ、降参や降参。
นี่มันบ้าไปแล้วหรือไงไม่ใช่หรือเข้าใจแล้วค่ะบอกแล้วไง
あのチビならカンタベリー遺跡の方や。
เด็กที่ตามหาอยู่ไปทางซ้ายพลังหักเคเลเวลแล้ว
かあ、
คงได้เวลาที่จะต้องลาออกจริงๆแล้วมั้งไว้
やってられへんわ。
ไว้ตายแล้ว รถด้วย ไม่เกี่ยวจ้าไม่มีไปเลยจ้า